โรคเบาหวานถือเป็นเพชฌฆาตเงียบเมื่อมีผู้ป่วยมากถึง 4 ล้านคนเสียชีวิตในแต่ละปี ระยะแรกมักมีอาการเป็นลม สับสนง่ายเหมือนอาการโรคอื่นๆทั่วไป ส่วนใหญ่ผู้ป่วยมักมีอาการเมื่อโรคลุกลามทำให้การรักษาทำได้ยาก และมีค่าใช้จ่ายที่สูง อีกทั้งโรคเบาหวานยังนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่คาดเดาไม่ได้ เช่น ไตวาย ไขมันพอกตับ โรคหลอดเลือดหัวใจ ตาบอด และอาจจะลุกลามไปถึงขั้นตัดแขนตัดขา เรียกได้ว่าอันตรายถึงชีวิต
การกำมือเป็นไปได้อย่างง่าย แล้วก็เวลาผมหยิบจับอะไรเนี่ยไม่มีอาการที่รู้สึกเหน็บชาเลยนะครับ การพักผ่อนก็พักผ่อนหลับสบายทุกคืนเลยฮะ การปัสสาวะเนี่ยลดลงมากเลยในแต่ละคืน ผมปัสสาวะเหลืออยู่แค่ 1-2 ครั้งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วครับ หลังจาก 1 เดือนนะครับ อาการของผมดีขึ้นมากเลยครับ ประมาณ 80-90% จาก 15 มิลลิโมลต่อลิตร เป็น 6.02 มิลลิโมลต่อลิตร
จากคนที่เป็นโรคเบาหวาน น้ำตาลในเลือดมักจะสูงถึง 16 มิลลิโมลต่อลิตร ตอนนี้ลดลงเหลือ 5.7 มิลลิโมลต่อลิตร ด้วยนม Hevisure Gold ดิฉันมีประสบการณ์ส่วนตัวกับผลิตภัณฑ์นี้และใช้ได้ผล ทุกคนที่เป็นโรคเบาหวานเช่นฉัน ควรลองใช้ดูค่ะ
เลือก Hevisure Gold นี้หายจากการปวดเมื่อยเพราะเบาหวานกันนะทุกคน การมองข้ามผลิตภัณฑ์ที่เห็นผลเร็วและปลอดภัยต่อสุขภาพเช่นนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง
Hevisure Gold เป็นนมธัญพืชชนิดพิเศษที่มีโปรตีนจากพืช 100% รายแรกในมาเลเซีย โดยสกัดจากธัญพืช 11 ชนิดนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา นี่คือสารอาหารที่ดีที่สุด โดยอุดมไปด้วยโอเมก้า 3 วิตามิน 6 ชนิด และแร่ธาตุต่างๆ ผ่านกระบวนการสกัดอย่างเข้มงวด ได้มาตรฐานสากล ผลิตภัณฑ์นี้อ่อนโยน ดูดซึมง่ายกว่าผลิตภัณฑ์ในรูปแบบเดียวกันที่มาจากแหล่งโปรตีนสัตว์ ไม่ทำให้เลอ ไม่ทำให้เกิดภาวะอาหารไม่ย่อย เหมาะสำหรับผู้ที่แพ้แลคโตสและผู้รับประทานอาหารเจ
เฮวิชโก นมธัญพืชสำหรับผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน ด้วยสูตรที่เหนือกว่า ให้ผลลัพธ์ที่เร็วกว่าและคงอยู่นาน โดยไม่ทำให้ความเจ็บปวดทุเลาลงแบบชั่วคราว เทคโนโลยีนาโนรวมในสารออกฤทธิ์เอนซิเมตของเฮวิสโก ช่วยเพิ่มการดูดซึมได้สูงกว่าผลิตภัณฑ์อื่นถึง 89 เท่า สัมผัสประสบการณ์นมเฮวิชโกได้แล้ววันนี้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำตาลในเลือดอีกต่อไป